คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าคุณพยายามมาหลายอย่าง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที หรือเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนใช้เวลาไม่นานก็ไปถึงจุดสูงสุดได้ ในขณะเดียวกันบางคนดิ้นรนไปเรื่อยๆ แต่กลับไปไม่ถึงไหน ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ วันนี้เรามีคำตอบให้กับคุณ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะครับ แต่มันคือความพยายามหลายอย่างมากเกินไป จนไม่มีอะไรที่ทำได้ดีจริง ๆ หรือพูดได้อย่างเต็มปากว่าเชี่ยวชาญ คุณลองคิดดูนะครับ ระหว่างคนที่เรียนเปียโน 3 วัน แล้วก็เปลี่ยนไปเรียนกีตาร์ วันต่อมาเรียนไวโอลิน สลับไปมาแบบนี้ทั้งเดือน แต่อีกคนหนึ่งเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เลือกเปียโน เขาก็เรียนเปียโนตลอดทั้งเดือน หรือจะเป็นคนที่เปลี่ยนธุรกิจใหม่ทุกๆ 1 เดือน และกับอีกคนหนึ่งเลือกที่จะยืนหยัดในธุรกิจเดิม แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาคือการเรียนรู้และพัฒนาจากสิ่งที่เขาผิดพลาด หรือคนที่ลองอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง 10 เล่ม ฟังพอดแคสต์มามากมาย แต่ไม่เคยลองลงมือทำจริง ๆ แต่กับอีกคนหนึ่งอ่านหนังสือแค่เล่มเดียว หรือฟังพอดแคสต์แค่1พอดแคสต์ก็ลุกขึ้นไปเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ คุณจะเห็นว่าคนแรกมีความรู้มากมายและหลากหลายกว่าคนที่2 แต่สุดท้ายความรู้ประสบการณ์ และความพยายามของเขา ก็กระจัดกระจายไม่สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง ส่วนคนที่2จะเห็นว่าเขามีความรู้เฉพาะทาง และมีประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่า 2 คนนี้ใครจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่ากัน ลองดูตัวอย่างของไมเคิลจอร์แดนที่หลายคนรู้จักในวงการบาสเกตบอลนะครับ เขาอาจจะเคยลองเล่นกีฬาหลายชนิด แต่เขาประสบความสำเร็จอย่างที่สุดก็คือการโฟกัสและเก่งในบาสเกตบอลเท่านั้น เพราะเขารู้ว่าการเก่งในสิ่งเดียวคือกุญแจสำคัญในการไปถึงจุดสูงสุด แม้ว่าเขาจะเคยพยายามเล่นเบสบอล แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับบาสเกตบอล แต่เขากลับไม่พยายามเป็นนักกีฬาหลายประเภท แค่เป็นนักบาสเกตบอล เพราะว่าแค่เขาเป็นนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เขาเป็นตำนานในวงการนี้ เช่นเดียวกับอีลอน มัสก์ที่ไม่ได้พยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน แต่เขาเลือกโฟกัสในธุรกิจที่เขามั่นใจ และสร้าง Impact ให้กับโลกในด้านเทคโนโลยี และอีกท่านหนึ่งก็คือคริสเตียโน โรนัลโดที่ไม่สนใจที่จะเก่งในหลายกีฬาหรือสาขาอื่น แต่เขามุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก ซึ่งก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี้คือการพิสูจน์ว่าการโฟกัสแค่สิ่งเดียวให้เก่งที่สุดก็สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น และคุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่พยายามเก่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณอยากจะพยายามทำในสิ่งเดียว ผมมีวิธีการฝึกตัวเองให้โฟกัสแค่เรื่องเดียวมาฝากทุกท่านกันนะครับ ข้อที่ 1 อย่างแรกคือคุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าจะโฟกัสอะไร 1 อย่างในปีนี้ หยุดพยายามทำทุกอย่างแล้วเลือกสิ่งที่คุณอยากจะเอาจริง และทำมันอย่างสุดความสามารถ ข้อที่ 2 คือลงลึกมากกว่าคนอื่น 10 เท่า ถ้าคุณอยากจะเก่งด้านใดด้านหนึ่ง ให้ใช้เวลาฝึกมากกว่าคนอื่น 10 เท่า ข้อที่ 3 หยุดโฟโม หรือกลัวพลาดสิ่งอื่น แล้วโฟกัสสิ่งที่เลือก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะทำอะไรได้ แต่สนใจว่าตัวเองจะเก่งขึ้นได้อย่างไร ผมอยากให้คุณลอง challenge ตัวเองดูนะครับ Day ที่1เนี่ยเลือกสิ่งเดียวที่คุณจะพัฒนา และหยุดทำสิ่งที่ไม่จำเป็น Day ที่ 2 วางแผนว่าคุณจะต้องฝึกอะไรบ้างใน 1 เดือน Day ที่ 3 ตัดสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขว เช่นโซเชียลมีเดียหรือสิ่งรบกวน Day ที่ 4 ลงมือทำจริงๆ และเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ Day ที่ 5 หาคนที่เก่งกว่ามาเป็น mentor หรือศึกษาแนวคิดของเขา Day ที่ 6 สร้าง routine ที่จะช่วยให้คุณทำสิ่งเดียวนี้ในทุกวัน ต่อให้วันนั้นคุณจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม คุณก็ต้องทำมัน Day ที่ 7 ประเมินผลว่าคุณพัฒนาขึ้นมาแค่ไหน แล้วปรับแผนเพื่อให้มีการพัฒนายิ่งขึ้นไป ถ้าคุณทำได้ครบ 7 วัน คุณจะรู้เลยว่าคุณกำลังพัฒนาได้เร็วกว่าเดิมแบบก้าวกระโดด คนที่พยายามหลายอย่างแต่ไม่สุดสักทางมักไปไม่ถึงไหน คนที่โฟกัสแค่เรื่องเดียว และทำให้สุดมักสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น ถ้ามาถึงจุดนี้คุณยังนึกภาพไม่ออก ลองคิดถึงคนที่ยิงปืนไม่เป็นเลยสักนิด แต่เขาตัดสินใจที่จะฝึกฝนในทุกวัน ในระยะยิงเท่าเดิม ค่อยๆพัฒนาเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ปรับแก้เล็กๆน้อยๆทุกครั้งเพื่อให้ยิงได้แม่นขึ้น เข้าใกล้จุดศูนย์กลางของเป้าให้มากที่สุด วันแรกกระสุนอาจจะไม่เข้าเป้าเลยด้วยซ้ำ วันที่ 2 เขาเริ่มเข้าใจจังหวะ วันที่ 3 เขารู้ว่าต้องปรับองศา วันที่ 10 เขาเริ่มยิงโดนขอบเป้า เขาไม่ได้อาศัยโชค ไม่ได้เปลี่ยนอาวุธในทุกวัน เขาแค่โฟกัสที่สิ่งเดียว เขาพัฒนาความแม่นยำทีละนัดทีละวัน แต่พอถึงวันที่ 30 คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ เขายิงเข้ากลางเป้าได้อย่างแม่นยำ ราวกับว่าเป็นมืออาชีพ เพราะเขาไม่ใช่แค่ฝึกซ้อม แต่เขาซ้อมอย่างตั้งใจ ความสำเร็จก็ไม่ต่างกัน มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการทำสิ่งเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีก ในสิ่งที่ใช่จนกว่ามันจะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายที่แท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาหลับไหลอยู่ในฝันที่เรียกว่าจินตนาการ ตื่นจากความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง เพราะความฝันที่คุณจินตนาการไว้ อาจทำให้คุณหลงไหลและใช้เวลากับมันมากเกินไป โดยที่ไม่ลงมือทำในสิ่งที่จริงจังและสามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริง คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณกำลังค้นหาความสำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันเหมือนกับการวิ่งไปข้างหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปทางไหน จนสุดท้ายก็พบว่าคุณเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อย่าเสียเวลาไปกับการโทษหรือโกรธแค้นโชคชะตา ในทุกครั้งที่คุณไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ดังใจ ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวัง อย่าหลงไปในความคิดที่ว่ามันไม่ยุติธรรม หรือโชคชะตาไม่เข้าข้างคุณ ถ้าสิ่งที่คุณทำมาจนถึงตอนนี้ ไม่พาคุณไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ คุณต้องถามตัวเองว่าคุณเก็บข้อมูลไหม คุณได้ทำการตรวจสอบจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองหรือไม่ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสอย่างแรกก็คือตัวคุณ การที่คุณจะค้นพบความสำเร็จในชีวิตนั้น มันเริ่มจากการที่คุณเข้าใจตัวเองก่อน คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเก่งที่สุดในด้านไหนณตอนนี้ แต่สิ่งที่คุณสามารถรู้ได้ทันที นั่นก็คือสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนง่าย หรือไม่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นแค่สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้โดยที่ไม่ต้องพยายามมาก และสิ่งนั้นก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ แต่สำหรับคนอื่นเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณเจอกับสิ่งนั้นแล้ว อย่าเพิ่งหยุด เพราะในสิ่งที่ง่ายมันแฝงความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่ตัวคุณมี มันอาจไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มันคือสิ่งที่คุณโดดเด่นในทางของคุณ และจากจุดนั้นคุณสามารถเริ่มต้นเพิ่มพูนจุดแข็งของคุณให้มากขึ้น ค่อยๆพัฒนาทีละขั้น อย่าหยุดนิ่งที่จุดเริ่มต้น เพราะสิ่งนี้คือการสร้างฐานที่มั่นคง ที่จะทำให้คุณเติบโตได้ในที่สุด อย่าหยุดแค่ทำได้ดี จงยืนหยัดในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะจุดเริ่มต้นเล็กๆ จากตัวเรา จะนำพาไปสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ดี จะค่อยๆทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเอง และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้น มันเป็นเส้นทางที่ต้องใช้เวลา และความมุ่งมั่น และเมื่อคุณทำมันซ้ำๆ คุณจะเก่งขึ้นในทุกวัน การเพิ่มพูนทักษะจุดแข็งที่คุณมี จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เพียงแค่ทำได้ดีที่สุด แต่คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น และคุณจะทำมันได้อย่างธรรมชาติ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในธุรกิจหรือความสำเร็จในชีวิต แต่เป็นการที่คุณจะเติบโต เป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งหลายสิ่งในเวลาเดียวกัน แต่คุณเก่งในสิ่งเดียวจนถึงจุดสูงสุด มันจะทำให้คุณค้นพบความสำเร็จที่ยั่งยืนและยิ่งใหญ่ ดังที่ใจคุณต้องการ ไม่ต้องฝืนเป็นหลายคน แค่เป็นคนที่เก่งในสิ่งเดียว เมื่อคุณทำมันให้สุด คุณอาจจะไปถึงจุดที่คุณไม่เคยคาดฝันก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์กับเพื่อนของคุณ เพื่อเป็นของขวัญที่อาจนำเขาไปสู่จุดเปลี่ยนของความคิดและเส้นทางใหม่ของชีวิตที่ดีขึ้น